สวยกราบขนาดนี้ แล้วได้ไปจะกล้าใช้กันไหมเนี่ยคือทำความสะอาดง่ายแทบไม่ต้องขัดเลยทุกคนหม้อกระทะคอลเลกชันใหม่จาก
แล้ว แทบ เซ็ต
Ecowin จัดมาแบบครบเซตสี่ใบเลยนะคะ
วิ
ซึ่งจริงๆในตะกร้าเขามีขายแยกเป็นใบๆค่ะ
แต่
จัดมาเป็นเซตแบบนี้เลยมันคุ้มกว่าค่ะหม้อต้มที่ถืออยู่ตอนนี้มีขนาด
ค่ะ
สิบแปด เซนนะคะ คอลเลกชันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเปลือกหอยทะเลจะเห็นได้ว่าลายข้างๆหม้อเนี่ยจะคล้ายๆเปลือกหอยนี้มีขนาด
ซึ่ง ใบ
ยี่สิบเอ็ด เซนรุ่นนี้เขาเป็นนวัตกรรมก้นหม้อคอมโพสิตประหยัดพลังงานแล้วก็ทำให้ร้อนเร็วถ้าใบนี้
ค่ะ ประ กระทะ
ยี่สิบแปด เซนค่ะสุดท้ายใบนี้มีขนาดอยู่ที่
สุด
ยี่สิบสี่ เซนติเมตร วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่สวยทุกจุดเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวฝาหรือว่าด้ามจับก็มีความหรูหราหม้อเนี่ยเคลือบเซรามิกเพื่อสุขภาพปราศจาก
ไม่ หลา ปัด
พี เอฟ โอเอใช้ไปนานๆไม่ต้องกลัวดำเลยค่ะแน่นอนว่าใช้ได้กับทั้งเตาแก๊สและเตาไฟฟ้า
เพราะฉะนั้น แน่นอน
ก่อนจะไปทำอาหารให้ดูอยากให้ทุกคนดูตรงนี้จริงๆน้ำที่ไม่ติดกระทะเลย
ความน้
วันนี้ก็จะมาอุ่นเป็นแกงเขียวหวานนะคะ เป็นแกงกะทิสีเหลืองๆเข้มๆแบบนี้เลยถ้าเขาร้อนเร็วจริงค่ะนี่อุ่นจนเดือดแบบปุดๆเลยนะเวลาจะทำความสะอาดทำเมนูต่อไปใช้แค่ทิชชู่เปียกเช็ดแบบนี้เลยสะอาดกริบพร้อมที่จะทำเมนูถัดไปอ๋อแล้วที่ตัวด้ามของเขาเนี่ยช่องไว้สำหรับแขวนได้ด้วยนะคะใครมีแผนจัดชุดเครื่องครัวใหม่เซตนี้ไปเลยค่ะคุ้มมาก
ำกระทะ ถึงเวลา ก็ สะ ทำ ใคร เอา